เวก้ามายา เมื่อใครได้มองหน้าเธอ มองหน้าสิทุกคน
มองหน้าเร็ว
เมื่อใครได้มองหน้าเธอต้องหลงไปกับความสวยระดับมายาของเวก้า ในปัจจุบันนี้ตัวเธอนั้นมีร่างปลุกพลังแล้วร่างสองก็เถื่อนแล้วร่างสามแม่งโคตรเถื่อนจับหัวใจของทุกคนให้ดีเดี๋ยวหัวใจมันจะวิ่งหนีไปหาเวก้า เจมิตมะสู้ไม่ได้เลยเมื่อเจอเวก้าหญิงแห่งเล่ห์กล
มองหน้าเธอสิทุกคน
มันต้องอย่างนี้พอเปลี่ยนร่างแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เปลี่ยนร่างแล้วยิ่งมิดชิดเวก้าหญิงแห่งเล่ห์กลเทพีเปี่ยมเสน่ห์ผู้ตื่นรู้ถึงพลังที่แท้จริงใช้ชื่อเสียงในโลกออนไลน์พาแฟนๆในด้อมเข้าสู่ด้านมืดโอเค target จะเหมือนเดิมเพิ่มเติมเลยมาก็คือจะมี skill นักฆ่าซอมบี้เพิ่มมาแล้วก็จะมีเลือดกับ damage เยอะขึ้นทำเป็ดย่าน้ำ ทำห่านบ้างไม่ได้เหรอนุชฉันว่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะนุช ทำเป็ดที่น่าจะหมายถึงเครื่องดนตรีนะนุชไม่ใช่ทำห่านนี่ฉันเข้าใจผิดไปอย่างนั้นเหรอเนี่ยจักรวาลนี้กำลังหลอกลวงฉันอยู่ไม่ใช่ละนุชมึงนั่นแหละที่กำลังหลอกตัวเอง ไม่ไม่จริง
เวก้า
มโหฬารเวก้าจะนำพาผมไปสู่ความจริงของโลกใบนี้โลมาเลลิกมาแล้วแต่บอกเลยว่าเวก้าของผมน่ะ
มโหฬาร
มโหฬาการเวก้าแตกไปเรียบร้อยจะเจอหมานักป่ามันจะทำให้การซีซีของแมวผมน่ะน้อยลงถ้าเกิดว่าใส่ตัวที่แบบมี skill แบบ ชนะนักปราชญ์มาเนี่ยมันก็จะดีกว่านี้เว้ยซึ่งในจังหวะนี้เหมือนว่าจะไม่ดีนะเนี่ยไปแล้วบาล็อกตบไปบาล็อกสู้เขาตบมันไปอย่างนั้นแหละบาล็อกฉันมั่นใจในตัวนายแล้วก็ปล่อยเชมิตมามาจะไหวไหมเจ้ครับสู้ครับโอเคสวยมากหมายถึงเวก้าเนี่ยเทียบกับเจมิตมาแล้วแบบเออเจ๊ไปไหนก็ไปเจ๊จากนี้ไปเราขาดกันได้มาห้าแสนสำหรับในด่านนี้จะเจอหมาปะการังซึ่งผมเอาหมาหมึกมา ไม่ใช่หมาหมึกสิมันคือปลาหมึกเดี๋ยวคนดูก็บอกปลาหมึกไม่ใช่ปลาเออกูรู้ กูรู้ตั้งนานแล้วกูรู้มาตั้งแต่ตอนที่โลกถือกำเนิดแล้ว ว่าปลาหมึกไม่ใช่ปลาแต่มันคือคำพูดติดหูติดท้องตลาดที่พูดกับใครแล้วเขาก็เข้าใจเข้าใจบ้างไหมตัวต่อไปที่จะส่งก็เป็นปลาหมึกส่งปลาหมึกมารัวๆโดยคำพูดที่ติดหูติดท้องตลาดผมก็ขอส่งปลาหมึกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็เออยังไงดีวะ ปลาหมึกอีกหนึ่งตัวแคนแคนไม่น่าจะไหววะนีโอหนึ่งรอบ โอ้เมื่อกี้ wave ไปแล้วแบบมันไม่ตายสุดยอดไปเลยลืมไปได้ยังไงว่ามีตัวเจาะ barrier บ้าบอเหลือเกินเอาส่งปลาหมึกมาก่อนอ่ะปลาหมึกแล้วก็ตัวเจาะ barrier ไปประมาณนี้เป่าตุงไปปลาหมึกไปอ่ะแล้วก็ตัวเจาะ barrier ไปสวยสวยมากนีโอหนึ่งรอบปลาหมึกไปแคนแคน เจาะ barrier แล้วจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยปลาหมึกรัวรัวไอเราก็นึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านกีกี้คือปลาหมึกอ่ะมันบล็อก wave ได้ก็จริงแต่ว่าฝั่งศัตรู damage มันทะลักปลาหมึกก็เลยแตกพอปลาหมึกแตกแมวด้านหลังก็เลยไม่รอดน่ะดูดิไปหมดเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวออกเลยแล้วกันยังไงก็แพ้จริงๆแล้วด่านนี้อาจจะไม่ต้องบล็อก wave ก็ได้เอาตัวที่แบบไม่โดน wave มาเลยง่ายกว่า ซึ่งตัวที่ไม่โดน wave นั้นก็คือน้องหิน น้องหินจ๋าตบมัน ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งส่งแต่อันนี้มาพี่โมฮอคเพื่อเอาพี่โมฮอคมาขัดจังหวะไอหมาปะการังและก็ส่งน้องหินมาบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยน้องหินเฉิดฉายแน่นอนโอเค สวยมากประมาณนี้แล้วก็ซากุระมาใช่ ต่อให้จะไม่โดน wave แต่ว่าก็โดนกัดแรงอยู่ดี เอ้ยซากุระ ซากุระไม่โดน wave ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมซากุระกระเด้งงงงงมากซากุระไม่โดน wave เออแต่ทำไมมันเหมือนโดน ไม่เข้าใจมาเลยลาสวอตนะ ลาสวอตก็เป็นตัวที่ไม่โดน wave และตีแรงอย่างแน่นอนโอเคตอนนี้ลาสวอตเนี่ย damage เยอะขึ้นแล้วแล้วก็เวก้ามาเอาแหละจังหวะนี้ตบบ้านแล้วชนะไปน้ำตกสุดที่รักจะเจอตัวซอมบี้มีซากุระแก้ทางได้อยู่มั้งนะน้องหินมาก่อนก็ได้ตบไปโอเค ส่งซากุระมาได้เรียบร้อยแล้วก็ตามไปด้วยเวก้านะต่อให้ผมจะจัดทีมมาไม่ตรงตบบอกเลยเออแพ้แล้ว โอ้ รู้ชะตาเลยแพ้แล้วไม่ได้เปิดเว็บดูมาซะด้วยว่าจะเจอศัตรูอะไร และก็ปล่อยแมวสรามไปตามไปด้วยแคนแคนแล้วในจังหวะนี้ฝั่งศัตรูก็ส่งผีเสื้อมานะไอหมาไอโบ้น่ะจะมาสู้กับน้องเหมียวได้อย่างไรแล้วเขาก็ส่งกวางมายิงนีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ตามไปด้วยแมวสลามนะเหมือนว่าจะไม่ไหวนะเฮ้ย เอา รอบที่แล้วยังดูดีกว่านี้เลยทำไมรอบนี้มันดูแบบแปลกๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยซากุระมาเรียบร้อยอ่ะและก็ตามไปด้วยแคทลี่นะโอเค knock back ศัตรูกลับไปก่อนแล้วก็ นกกระจอกเทศเลลิกมาเรียบร้อยงานนี้บอกเลยมีเงือบส่งท่านนกกระเรียนสง่างามมาท่านนกกระเรียนสง่างามนั้นบอกเลยโดน freeze ไปเรียบร้อยโดน freeze จากปลาสีขาวไม่ไม่นะ ไม่เร็วๆเฮดิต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 เฮ เจอด่านตึงแล้วไง รอบนี้ผมเอาหัวปืนศักดิ์สิทธิ์มา และก็จะมีแมวรถไฟคอยพุ่งหาตังเป๋าตุงหนึ่งทีแล้วใจเย็นๆ จากนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ แมวรถไฟไปพุ่งไปดีมาก เหมือนว่าจะแพ้นะเนี่ย ใช่แน่ๆเลย ตัวต่อไปเอาเป็น เทพกาโอ เทพกาโอไม่กินเปียกลงสู่สนาม บอกเลยว่าผมไม่มีเวลาให้เสียใจ เทพกาโอจังหวะนี้กลางอาณาเขตแห่งการฟีดตัวสีขาวไป และก็ยิงปืนนีโอศักดิ์สิทธิ์ไปหนึ่งที จากนั้นก็ส่งแคนแคน จะต้องส่งเวก้ามาเท่านั้น เพราะว่าเวก้านั้นมี skill ชำระล้าง ในจังหวะนี้ยิงนีโอไปหนึ่งรอบนะ บ้าบอบอบอบ้าบ้าบากาบาการอบนี้เอาเทพกาโอไม่กินเปียกออกไปละ ท่านนกกระเรียนทำอะไรไม่ได้อยู่ละ เพราะว่าจะโดนปลาฟีดเว้ย เคยโดนมาแล้วจำได้ ทำยังไงดีเฮ้ย จะทำยังไงดี ท่านนกกระเรียนครับ ชาร์จแล้วต่อยสักทีหนึ่งค้างเลยท่านนกกระเรียน ท่านจะค้างนานขนาดนี้ไม่ได้นะครับท่าน โอ้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ย ปวดหัวเลยด่านนี้ เออเออเออบาล็อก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 ไป เฮ้ยสวยอ่ะ พอใส่พี่หมีโฮงปิ๊บมาคือแบบง่ายขึ้นเยอะเลย อย่าปล่อยท่านนกกระเรียนไป เพราะว่าตอนนี้ฝั่งศัตรูยังมีปลานีโอหนึ่งทีประมาณนี้ เออเหมือนว่าจะโดนตีบ้านยังไงดี ยังไงดีครับ ยังไงดีครับเพ่เพ่ครับเพ่โอ้ ชนะไม่ได้อะ Last Watch ตัวแรก นีโอหนึ่งที แล้วก็พี่แมวท่องเที่ยวได้ไว้ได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 ้บาหลอกไป รอบนี้ส่งแมวมาได้ครบแล้วเนี่ย ส่งพี่แมวท่องเที่ยวเพิ่มไปหนึ่งตัว ถ้ากำจัดปลาสีขาวได้ก่อน จะเพิ่มโอกาสในการชนะ แต่ว่าไม่ทันละส่ง Last Watch มาเพิ่ม Last Watch ก็เป็นตัวที่ cooldown กลางๆเว้ย แต่จะได้ตีไหม ไม่รู้ไม่ได้ตีแล้วมั้ง ต้องกำจัดปลาสีขาวให้ได้ เออเวก้าเนี่ยตีลด damage ด้วย Last Watch ตัวที่สามมาบ้านะสามตัวแล้วนะเฮ้ย cooldown คือสั้นมากเนี่ยเฮดิสเพิ่งตัวที่สองเอง Last Watch คือแบบไปตัวที่สามแล้ว นกกระจอกเทศคืนชีพขึ้นมาแล้ว เออยังไงดี ต้องกำจัดปลาให้ได้อะถ้ากำจัดปลาได้ก็จบเว้ย พี่หมีโฮงปี๊บไปแล้ว พี่หมีโฮงปี๊บคือโดนฟีดไง พี่หมีโฮงปี๊บก็เลยแบบไม่ได้ไปสู้กับนกกระจอกเทศ ถ้าฆ่าปลาขาวได้ก่อนก็แบบมีลุ้นน่ะนีโอหนึ่งที เออเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยเร็วๆจังหวะเนี้ยเร็ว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 รีบโอ้ย บาหลอกไป คือใกล้ละใกล้ละใกล้ความจริงละทรงประมาณนี้แหละ ถ้าล้วงปลาถึงชนะไปละ เฮ้ย รอบนี้ผมใส่อีสมาเพราะว่าอีสนั้นจะไม่โดนพิษไม่โดนฟีดแล้วก็ตีแรง บอกเลยว่าไอ้พวกตัวสีขาวเนี่ยจะต้องแตกแน่นอน ซูมเข้ามานีโอหนึ่งรอบเอาเร็วเวก้ารีบขึ้นไปด้านหน้าไปตีปลาตัวสีขาวให้เร็วกว่านี้ไปเร็วทุกตัวของฉันปล่อยอีสมาเพิ่มโอเค ต้องรีบเคลียร์ปลาให้เร็วที่สุดนีโอหนึ่งรอบประมาณนี้มาแล้วนกกระจอกเทศในตอนนี้อีสก็ยังแบบได้ตีอยู่แต่ว่าตายไปเรียบร้อยนะบ้าเนี่ย อีสนักเต้นของผมทำไมตายเร็วขนาดนี้นีโอไปหนึ่งที แล้วก็ รอรอรอแล้วก็ปล่อยอีสมาแล้วก็ไปเลยเทพีบาล็อกแบบยังไม่เอาแล้วกันปล่อยบาล็อกไปตอนนี้ก็คือแบบโดนฟีดอะเก็บเงินเอาไว้ดีกว่าตอนนี้มีเงินหมื่นหกไปแล้วเอาปล่อยบาล็อกก็ได้ ถ้าเงินเหลือก็ปล่อยบาล็อกไป และเรียบร้อยนะเนี่ยแม่ เวกานี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินตอนเคลื่อนที่นี่กระเพื่อมไปกระเพื่อมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ